ฮะ มืออะไรมันไปโดนตรงเนี้ยอะไรไม่เป็นไรเลย
พริกไหม
อืม
มันจะเผ็ดอะดิ
ไข่แตกแน่นอน
ไข่ไม่สดจีบไม่ได้
จีบรับรอง
ดูเรื่อง
ร่วง หลายช็อตแล้วนะ
อ้าวเมื่อกี้
เดี๋ยวขี้กินเลย
เดี๋ยวก่อน
คอหมูอยู่นี่นี่เอง
เมื่อกี้ ไม่ใช่มาดูนี่ก่อน เมื่อกี้นึกว่าเบคอนหนีบขึ้นมา เอ้ยทำไม อืม
วันนี้นะครับก็มีเมนูชาบูเบคอนน้ำดำ แล้วเราก็เสริมทับด้วยกุ้งกับปลาหมึก
และที่ขาดไม่ได้ของเราก็คือมาม่า
มันจะช่วยทำให้น้ำซุปของเรากลมกล่อมยิ่งขึ้น
แล้วก็เต้าหู้ขาว อย่างแรกเราจะมาใส่ผักก่อนเลยนะคะ
ใส่มาม่าเลย
สิ่งที่เราจะใส่เข้าไปอย่างแรกก็คือ
ข้าวโพด
ข้าวโพดเพราะว่าน้ำจะ
อืม
แครอท
ได้
แครอทด้วย
หวาน โอเคหอมเลย โอเค เราดีกันแล้วนะครับ
อืม
จ้า
นี่ไงอะไรชิ้นนี้
ทีนี้ นี่ไง
ป้า ขอด้วย
หนูจะไปเอาชิ้นล่างทำไม
อ๋อ ฉันบอกลูกเองเมื่อกี้
ชึบ
อ่ะเอ้ย
นี่ไง
อะไร
อะไร เสี้ยนนะตอนนี้ไปอ่ะ
อันไหนมาดูดิ
ไม่เป็นไร
ใช่เหรอ โอเค
ไม้มันจิ้มมืออะ
นี่ไงเฮไลท์หนูเอาตรงนี้ก็ได้นี่
โชคดีที่ไม่มีเสี้ยนติด
เปิดไฟเลยจ้า
โอเค
เอาชิ้นนี้นะ
ดูมันของมันสิ อืม
อืมอร่อยมากเลยนะ
อือฮึ
ละมุนลิ้นน่ะทุกคน
ชอบเบคอนมาก
อืม ไขมันมันละลายมากเลย
อืม
เออ
อ่ะ
มันเค็มหรือมันหวานอะน้ำจิ้มนั้นอะ
ไม่รู้อ่ะมันอร่อยอ่ะ
เค็ม
กินจืดๆไม่อร่อยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกคำหนึ่งอืม
อืม อืม
อืม
อร่อย
กาชิบ อ่ะ
เอาเลย
อืม อืม อืม
เดี๋ยวป้าจะใส่กุ้งนะ
อือหืออืมพริกไหม
มันจะเผ็ดอะดิ
อืม
หมายถึงพริกอันเนี้ย
อ๋อ โอเค ไม่ต้องสุกมากนะ เอาให้มันกรุบๆอ่ะ
อืม ใช่ เอาแบบกุ้งสะดุ้งอ่ะ
อืม
กำลังดี เอ้ย
อืม
เกือบแล้ว
จะดุ้งจริงๆ
สะดุ้งดิเห็นไหม
สามตัวพอดีเหรอ
สี่ตัวสิจ๊ะ
สี่ห้าตัว
มาเอาขึ้นแล้วของมา
เขากินกุ้งดิบเขาไอ้นั่นกัน เอ้ย ฮะ มืออะไรมันไปโดนตรงเนี้ยอะไรไม่เป็นไรเลยไว้ยา
มหัศจรรย์มาก
ร้อนนะ
แต่ไรโดนอะโดนตรงเนี้ย
อือหือ
รู้สึกนะ
อืม
รู้สึกว่ามันแตะเลยแล้วมันไม่เป็นไรเลย
อืม แปลว่าโดนแบบแป๊บเดียว
อืม
ยังไม่ทันเจ็บเลยอะเอาออกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หืม
ไม่
ขอจิ้มหน่อยขอจิ้มหน่อย
อืมอืม
จิ้มมันนี้ดีกว่า
อืม
อืม
เอาหัวเข้าไป ให้มันมันสุก
เออ อืมมันยังไม่สุกอ่ะ
อืม เนี่ย เอาลงไปให้ให้มันมันสุกก่อน โอเค วางไปเลย
มาใส่หมูก่อน
ปลาใส่หมดเลยจ้า ไข่แตกแน่นอน
ใช่ ตอนแรกจะมาจุ่ม
ไข่ไม่สดจีบไม่ได้
จีบรับรอง
ดูเรื่อง
ร่วง ทุกคนเวลากินชาบูอ่ะ กินกับมาม่า
อร่อย
ใช่ สดสดจริง
อร่อย
ๆ อร่อย
อืม
กินข้าวโพดนะ
วิกินปลาหมึกก่อนนะคะ
เอาปลาหมึกด้วย
โอเค
กุ้งก่อนแล้ว
อ่ะ หนู
นี่เหรอ
โอเคประมาณนี้ไหม อืม อืม
ปลาหมึกมันตักน้ำจิ้มไว้ข้างใน
เอออืมอืมน้ำจิ้มอยู่ตรงปลาหมึกเพียบเลย
เต็มเลย
อืม
กับน้ำดำอร่อยเนาะ
มันหอมอ่ะ
เหมือนอยู่ญี่ปุ่นอ่ะทุกคน เบคอนห่อผักทุกคนกินแบบนี้คงไม่อ้วนหรอกเนาะ
ไม่หรอก
ไม่หรอกมั้ง
อ้วนเหมือนเดิม
นี่ไงลูกอ่ะ
เอาแล้ว หลับในจานไม่เยอะมันไม่น่ากินเท่าไหร่
อ๋อ อ๋อไม่น่ากิน โอเค
อืม อืม
หอมมาก กินมาม่าก่อนนะครับ
อือหือ
อู้หูหูหู
อร่อยเนาะเฮีย
ควันขโมงโฉงเฉงมาก
อุ๊ยเอามาม่าด้วย
แล้วเราก็จะเอาน้ำสุกี้ใส่ลงไป
อื้อหือเบคอนกับไข่
โอ้โห นั่นแหละ
โอ้โห
ชิ้นเนี้ยต้องอร่อยมากแน่ๆเลย มันคงจะนัวมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำนี้ นี่ทุกคนดูชิ้นนี้ ดูชิ้นนี้ เบคอน พันไข่
ๆ ชุบไข่
หืม
ชุบไข่
เบคอนชุบไข่ ก็งงอยู่แล้วมันจะพันยังไงวะคันพันไข่
คัน
คันไข่
ก็ฟ้าพูดอ่ะ
อืม
อืม
มาม่า อืม
อืม
จริงนะทุกคน
อืม
มาม่าที่เอาไว้ใส่อะต้องเป็นของไวๆเท่านั้น
อืม
เพราะเส้นของเขามันมีความ
ถ้าเกิดช้าช้า
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ถ้าเกิดช้าช้า
พูดต่อเลยค่ะ
อ๋อช้าๆ ถ้าช้าๆ มันก็จะไม่สุก เนี่ยเอาช้อนนี้เอาช้อนนี้
เดี๋ยว เรายังไม่กินได้กินหมูกับไข่เลย
มาหนีบให้ นี่ไง
นี
หมู
อ่ะจุ่ม
่
ห่อไข
ร้อนๆอีกที
่
จุ่มร้อนๆอีกที
ฮะ หมูจุ่มไข่
หมูห่อไข่ หมูจุ่มไข่
หมู ชุบไข่
อ่าใช่
อืมกินรอนะ
เราไม่อยากให้หมาตักใส่จานเพราะว่ามัน
อือหือ
เย็นแล้วมันไม่อร่อย
อ๋อ โอเค อืม
จิ้มสุกี้อุ้ยทุบไข่แล้วอร่อย
อร่อย
รอกินเต้าหู้ไข่อะ
เหมือนกันเต้าหู้ปกติ
รอกินเต้าหู้อยู่ทุกคน
เต้าหู้ขาว
เต้าหู้
เต้าหู้ไข่
เออเต้าหู้
ขาว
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 ไม่เขาเรียกเต้าหู้ไข่ขาวไม่ใช่เหรอ
เต้าหู้ล้วน
เอาเหรอ โอเคจบ
ใช่ไม่มีไข่
อืมใช่ เอาเลย
ยังไม่สุกเลยเฮีย
ฮะยังไม่สุกเลยครับ
อยากกินเต้าหู้แล้ว
เดี๋ยวปลาเร่งไฟหน่อย
ป้าป้าพริกไอ้นี่หน่อย
นะ
พริกเต้าหู้หน่อย
ให้ปลาพริกเลยพริกเต้าหู้ ได้เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่คนเต้าหู้หน่อย
มันจะเผ็ด
เห็นค่ะ
ข้าวโพดอร่อยไหมคะ หวานไหม
ไม่ทำไม
หวาน
โอ๊ยโอ้โห เส้นเหนียวขนาดนั้นเลยเหรอตัดไม่ขาด
อืม ยังมีเยื่อใยไงแต่ไม่ขาด
อ่ะ
เต้าหู้ดุกดุยดุกดุย
เราจะชิมแล้วนะ
ตุ๋ยลูกตุ๋ย
คงไม่ร้อนแล้วล่ะ
ไม่ร้อนอื้อหือ
ไม่เข้าปากว่ะ อืม
อร่อย จริง
อืมจริงเต้าหู้อันนี้อร่อยเพราะว่ามันมันนุ่มมาก
อืม อือหือ
อืม เด้งอ่ะ
นุ่มกว่าเต้าหู้ไข่
เนอะอืม
อืม
อืม
เหมือนกินพุดดิ้งเลย
เอาเบคอนห่อกุ้งไหมไหน
ไม่ ไม่เข้า
นี่ไง
รสชาติมันผสมกันเกินไป
ห่อหมึกเฮียอะไรครับ
เดี๋ยวนะ
ครับ
นี่อันหนูนี่
ไม่เอา
นี่มีไข่ด้วยนะ เอาไหม
เอา
อันนี้ไปเลยจ้า
มันชิ้นใหญ่
กินหมด อ่ะ ระวัง
อุ๊ย
ใส่เห็ดเลยไหม
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว
ใช่เลย
ฮะ
เห็ดมันเหนียวไม่ใช่เหรอ
ป้ากินเองก็ได้ถ้าเธอไม่กินอ่ะ
ป้ากินไง
อาป้าเห็ดเหนียว
เขาไม่ได้เรียกว่าเหนียวเขาเรียกว่ากรุบกรุบ
ใช่เหรอ
ใช่
เห็นคนจีนเขากินอ่ะ
เหรอ
เขายัดยัดยัด
อ่ะฮะ
แล้วเขาก็คลุกคลุกคลุกอ๋อข้าวโพดจิ๋ว
ป้าเติมน้ำมาหน่อยน้ำซุป
เออคิดเหมือนกัน
นึกว่าไส้กรอก
หืม
อันไหน
นี่ข้าวโพดจิ๋วอะ
ข้าวโพดจ้าว้ายขอโทษครับ
ไม่เป็นไรเลย
อะไรนะ
อิ่มจริงๆ
เอาอีกแล้วเอ้ยขนตาติด
ยังไงอิ่มแล้วจริงๆเหรอ
จริงๆ
เบคอนยังไม่ลดเลย
เดี๋ยวหันหน้ามา
บ๊ายบาย
อืมเราก็ลุยกันสองคนเลย
เราก็ลุยเลยนะ
ลูกไม่ไหวแล้ว เบคอนจ้า เบคอน
ยั่วๆอืม
เบคอนลวกนานมากก็ไม่ดีนะ มันแข็ง
อืม อืม
อืมต้องลวกแบบพอดีพอดี
มันเน้นๆ
อืม อืมมาม่าจากรอบแรกเหรอ
ใช่
อืดแล้วมึงอืมฉันชอบประมาณนี้ แบบมีเนื้อเนื้อ
อืม อือหือจะได้ไม่บังเอาเอาบังใช่อืม
เอาผักนะ หลายช็อตแล้วนะ
เอ้าเมื่อกี้
เดี๋ยวขี้กินเลย
เดี๋ยวก่อน
คอหมูอยู่นี่นี่เอง
เมื่อกี้ ไม่ใช่มาดูนี่ก่อน เมื่อกี้นึกว่าเบคอนหนีบขึ้นมา เอ้ยทำไม อ๋อไม่ใช่เบคอน เมื่อกี้จับตรงนั้นนึกว่าเบคอน
อืม แฝดเบคอน
อืมงงเลย อืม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 จิ้มหน่อย
อืม แต่รอบแรกไม่ใช่เหรอเนี่ย
อืม
ยาวมาก
กินเลยจ้า
ที่เราทำมาตั้งแต่แรก
เพิ่งได้กิน
เบคอนพันกุ้ง
อือหือ
ทำตั้งแต่ตอนแรกเลยเหรอ
ใช
อืม
่
เพิ่งได้กิน อืม
อืม
บางเดือนกินตัวนี้ก็จบละ
มึกป้า
มานั่งสิครับ โอเค
อืม
อืม
อร่อยไหม
มีงี้ด้วยเหรอ
อืม
อือหือเธอจะใส่อะไรอีกปะ
อืม
ฉันก็พอละ ปิดไฟเลยเธอ
เรียบร้อย
อิ่มแล้วเหมือนกันแน่นแล้วนะ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ